วันนี้นะคะเราก็มางานเปิดตัวของ OMODA and JAECOO ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะคะ โดยวันนี้นะคะเขานำรถมาทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ โดยที่เขานะคะจะเริ่มจำหน่ายในกลางปีนี้เลยค่ะ โดยรุ่นแรกของเขานะคะก็คือ OMODA ซี ห้า อี วี JAECOO หก อี วี JAECOO เจ็ด phev และ JAECOO แปด phev ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนมารู้จัก JAECOO หก อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์กันค่ะว่าเป็นยังไง โดยไฮไลท์ของงานนี้นะคะคือ JAECOO หก อี วี นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวที่จีนเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่รถ JAECOO หก ได้ออกมาจากประเทศจีนค่ะ โดยดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบ one box design นะคะ มอเตอร์คู่ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยกันค่ะ ให้แรงกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ โดยที่อัตราเร่งจากศูนย์ไปร้อยของเขานะคะ จะอยู่ที่ หกจุดห้า วินาที และความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะคะ โดยเขาเนี่ยขับเคลื่อนด้วยพลังแบบไฟฟ้าวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี เลย โดยรถที่นำมาจัดแสดงนะคะ เป็นแบบ pre-production นะคะ เป็นรุ่นก่อนผลิตจริงนะคะ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ และคิดว่าราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ ก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้นะคะ